ใหญ่เท่าหน้าเลยครับ ดูโอ้โห
ข้าวไข่เจียว แล้วก็กะเพราหมูกรอบ ต้มยำ
ดูให้ครับเยอะมาก
จ้า
กะเพราหมูกรอบต้องแบบนี้ครับนี่หอม
Mister four To go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะช้างครับ เป็นเกาะช้างเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามากินอาหารตามสั่งร้านหนึ่งครับ ที่แทบจะพูดได้เลยครับว่าเป็นร้านตามสั่งอันดับต้นๆของเกาะช้างเลยครับ ก็คือร้านเจ๊กลอยอาหารตามสั่งครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านแล้วนะ ก็จอดรถบริเวณหน้าร้านเขานะครับ ถ้าเกิดลงจากท่าขับมาทางนี้ประมาณไม่เกินสิบนาทีเนาะ แล้วก็ตั้งใกล้กับร้านดังๆนะครับ พวกเนี้ยโหน่งหมูย่างเกาหลีครับ ถัดไปนิดเดียวก็เป็นอ่ายูเทิร์นแล้วอะ แสดงว่าร้านนี้น่าจะพอตัวแล้วนะ เพราะว่าตั้งใกล้กับแหล่งสำคัญขนาดนี้แล้วก็ขายได้ขายดีด้วย งั้นก็ไปครับ ไปกินกันเลยดีกว่าครับ ไป หน้าร้านนะครับ แล้วนี่โหน่ง ตรงนู้นก็ยูเทิร์นครับ โอ้โห ใกล้จัด ใกล้มาก ไปไป ที่ผมมาเป็นวันศุกร์นะครับ ช่วงเก้าโมงประมาณเก้าโมงครึ่งครับ ในเน็ตจะบอกว่าเปิดสิบโมงนะครับ แต่ว่าร้านเขาถ้าเปิดพร้อมเปิดเขาก็เปิดเลย สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ แม่กอยสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
อะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหม ขออนุญาตนะ
ขายอะไรลูก ไม่ได้ขายอะไรครับ
ขอโทษทีนะครับ
จ้า คุณป้าคุณป้ายังไม่เรียบร้อยเลยลูกค้ามาเร็วไง
เออ อ๋อ ปกติผมพอดีผมเห็นดูในเน็ตเปิดสิบโมงครับ
เหรอ
อันนี้เปิดกี่โมงครับเนี่ย
เหรอ เก้าโมง
โอ้โหดูกุ้งครับ ให้ตัวขนาดนี้เลยครับเนี่ย
เก้าโมง จ้า
โอ้เปิดเก้าโมงเนาะ
เออเก้าโมงลูก
แกเขาเอากะเพราเขาเอากะเพราทะเลรวมบวกหมูกรอบด้วย ไข่ดาว จัดเต็มเลย
ลมมันแรงก็ต้องปิดนะ
ครับ อันนี้ขออนุญาตเรียกป้าได้ไหมครับ
ได้ลูก
โทษนะครับ ป้าเปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
<laughs> เกือบยี่สิบปีแล้วลูกขายของมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
นานนานหรือยัง ฮะ ยี่สิบแล้วแล้วมาเป็นตามสั่งตรงนี้นี่ประมาณกี่ปีครับเนี่ย
อ่าอันอยู่มาอยู่เกาะช้างประมาณสิบ อยู่ที่บ้านนะสิบกว่าปีอยู่ที่นี่ขายมาประมาณสิบสิบกว่าปีแล้วน่ะแหละ
อืม อ๋อ
มานานแล้วลูก
ขายนานแล้ว เออเนี่ยผักคะน้าก็น่ากิน
มีใส่กรอบๆด้วยนะนะหมูกรอบ
นี่ดูเขาให้ครับจานเบอเริ่มเลย
ครับผม
โอ้ให้อิ่มเลยนะครับเนี่ย
ให้อิ่มเลยจ้า
โอ้ย อันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบนะครับ
อ่าคะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบราด
อืม
อ้วนของฝรั่งคะน้าหมูกรอบเป็นกับเหรออ้วน อันนี้ของ
ป้าป้าออเดอร์
ของไอ้เดี๋ยวเขามาเอา
อันนี้ออเดอร์ไว้ไหนครับ
จ้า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 
อ๋อ
ไข่เจียวอย่าลืมไข่เจียวเป็นค่ะอ๋อต้มยำยัง
โทษนะครับโทษครับ
น้องเขาจะต้มยำข้าวไข่เจียว
อันนี้เมนูอะไรครับ กุ้งชุบแป้งทอดเหรอครับ
จากกุ้งชุบแป้งลูก
เมนูเยอะนะเนี่ย โอ้คะน้าไปลวกก่อนด้วย
หัวอ้วน
อืม
ข้าวไข่เจียว แล้วก็กะเพราหมูกรอบต้มยำ
อืมให้ครับเยอะมาก
จ้า
นี่ครับเริ่มต้นวันหนึ่งทำเยอะไหมครับเนี่ยหมูกรอบ
ยี่สิบกิโลลูก
ยี่สิบกว่าโล
ครับผม วันละยี่สิบบางทีไม่พออ่ะ
อืม นี่ครับ
คนจะกินแต่หมูกรอบ
อืม
มันขึ้นชื่อไง
หมูกรอบนี่ขึ้นชื่อเลย
เออขึ้นชื่อเลยที่เนี้ยจ้ะ
กรอบจริงครับนี่ผมเห็นทอดนี่ขนาดปลาดุกนี่น่ากินนะครับ
อ่าปลาดุกเลี้ยงไว้ผัดฉ่าผัดอะไรจ้า
ขอบคุณมากนะครับโอ้ย ป้าแกน่ารักดีครับ อารมณ์ดีครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ก็ไปครับไปนั่งรอดีกว่าครับ ไม่เกะกะป้าเขาแล้วโหสั่งอะไรไปแก
คณะ
น้ำหมูกรอบเนาะ
เหมือนเหมือนมีคนสั่งเยอะอะ
ไปนั่ง นั่งโต๊ะไหนดีนู่นมุมนู้นเลยปะ นี่ตอนนี้น้ำดื่มบริการฟรีเนาะ ผมรู้แล้วทำไมคนเขาถึงเยอะครับ เพราะว่าเขาแบบอัธยาศัยดีมากเลยไปกันเองมากเลย เฮ้ยมาแล้วเว้ย อ่าโดนตก เรียบร้อยนี่ เป็นอินเตอร์เทนเทส เทสระหว่างรออาหารโดนตกเรียบร้อยคนนี้ นั่นเรียบร้อยครับ โดนตกไหม
เนี่ย ไม่ตอนแรกอะนางอยู่ตรงนู้น แล้วก็แอบมองพอเราพอเราสบตาเท่านั้นแหละมาเลย
หมดโต๊ะไงตัว อ๋อ เนี่ยตอนนี้ว่าไง โอเค ไม่รู้ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรเหรอครับ ส้มเหรอครับโอ้ตรงตัวเลย <laughs> ครับ ผมผมรบกวนขอเมนูเล่มหนึ่งได้ไหม ขอบคุณครับ อันนี้ผมขอไว้ถ่ายคลิปหน่อยนะครับขอบคุณครับ คือจริงๆจะสั่งตรงนู้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งตรงนี้ก็ได้นะเขาก็มีเมนูให้ครับ แล้วก็บริการถึงโต๊ะเลยครับ ไม่ต้องห่วง เจ๊กลอยอาหารตามสั่ง อืมเมนูแกน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยแก อาหารจานเดียวประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเองอะ ผัดเส้นทอดมีครบหมด ต้ม โอ้โหมีมัสมั่นเลยอะ ยำก็มี อืม ก็ถือว่าเมนูเยอะใช้ได้เลยครับ แล้ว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 นี่คืออะไรเนี่ย นี่คือปักหลักปักฐานเลยเพราะงั้นนะ ดูโอ้โหเรียบร้อย เป็นงานจริงๆ เป็นงานสุดๆเลย <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่คณะหมูกรอบใช่ไหมครับ อันนี้ก็ทะเลรวมหมูกรอบ ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับดูจานนะโอ้โห โอ้จะใหญ่ไปไหนเนี่ย โอ้ยพระคุณเอ้ยดูครับดู <laughs> แล้วของอุ้ยเป็นไงแกกินหมดไหมเนี่ย คือจากสายตาเนาะ กับเยอะด้วยไม่ใช่ข้าวอย่างเดียว จานมันเริ่มเลยเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยคุณ โอ้ยท่วมท้น ใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเลยครับดูโอ้ย ไข่ดาวก็ดาวดีนะแบบว่าขอบเป็นสีน้ำตาลอะ ให้เยอะว่ะ
รวมทะเลเหรอ
เออให้เยอะมากดูดิ
ก็คือมีกุ้งมีหมึก
ใช่กุ้งหมึกแล้วก็หมูกรอบ อืมนี่ครับเขาให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ดูแล้วเดี๋ยวดูไฮไลท์คือหมูกรอบเดี๋ยวดู ว่าทำไมหมูกรอบเขาถึงวันหนึ่งทำแค่สองรอบนะแล้วก็หมดแล้วหมดเลย นี่ดูครับ โหแบบสามชั้นเป็นท่อนๆผมคิดว่าลูกเต๋าอะลูกเต๋าใหญ่ๆอะ <laughs> ให้หนาๆเป็นตึกนี้เลยครับผมเรียกว่าตึกหมูกรอบนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่ามันฟุกชิ้นเดียวใช่ไหมดูไม่ฟุกนะครับดูชิ้นนี้มีชิ้นนี้โอ้โห อืมสุดว่ะโอ้ยอุ้ยแล้วดูกุ้ง เฮ้ย ใหญ่มาก อืมแล้วให้เยอะมากเลยอ่ะไม่น้อยครับเนี่ย อืมอ่าดูอีกอันแล้วกันไหนก็ไหนก็โชว์แล้วดูมีจะงอยด้วยนะดูอืมเอาอุ้ยกินแล้วเหรอเป็นไงบ้าง
หมูกรอบอร่อย
กรอบใช่ไหมกรอบจริงใช่ไหมเพราะว่าเขาทำสดวันต่อวัน ก็หมดทุกวันอุ้ยแล้วจะเหลืออะไรแล้วเนาะทอดใหม่ๆเลยอ่ะ
อร่อย
อืม
ก็คือคะน้าหมูกรอบแบบ แบบเข้มข้นอ่ะเขาบอกว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องหมูกรอบใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่
กรอบจริง
นี่แล้วแล้วเดี๋ยวจะให้ดูน้ำปลาพริกนะครับดูเขาใส่ใจนะ น้ำปลาพริกนี่เป็นพริกขี้หนูซอยนะครับใช้พริกขี้หนูนะเนี่ย พริกพริกขี้หนูมันจะไม่เหม็นเขียวอะแล้วก็ซอยละเอียดครับอย่างเงี้ยจะกินอร่อยมากเนี่ยสุดยอดเลยพูดไปก็น้ำลายแตกไป อืมดูครับเห็นเข้าไปโอ้โห อร่อยไหมแก อร่อยขอนิ้วโป้งนิ้วหนึ่ง <laughs> ให้สองนิ้วเลยอ่ามาเดี๋ยวผมบ้างแล้วทีนี้เริ่มจากหมูกรอบเขาก่อนเลยครับ กะเพราหมูกรอบต้องแบบนี้ครับนี่ ใส่ครับไม่ต้องคิดแล้ว หอมมากโอ้ผมมีทะเลด้วยไงมันจะเป็นกลิ่นหอมกุ้งอ่ะกลิ่นหอมหมึกขึ้นมาด้วยครับหอมหอม รสจัดเข้มข้นมากอืม โคตรอร่อยเลยครับ โอ้โห แทบจะที่สุดที่ผมกินตามสั่งหมูกรอบอ่ะ หืม
หมูกรอบดีจริง
อืม ข้าวก็ดีแกข้าวถุงเป็นเม็ดครับเคี้ยวหนึบๆอ่ะไม่ไม่แหะ อืมอร่อยเลยอร่อยเลยอืมดีอ่ะ อืม แล้วให้เยอะอ่ะหมูดูดิตักยังไงก็แบบไม่หมดอ่ะ เนี่ยดูอ่ะโอ้โหดู ให้ไม่กักให้ไม่กักเลย หมึกเขาหน่อยมา อืมหมึกก็เด้ง เพราะว่าของเขาสดมากครับหมดวันต่อวัน อืมรสจัดอยู่นะเผ็ดนะเนี่ยเผ็ดกำลังดีเนาะเผ็ดไม่ได้เผ็ดเวอร์ครับเผ็ดให้อร่อยอ่ะ อืม โคตรดี อืมกุ้งกุ้งให้ตัวใหญ่นะแต่ว่า ใหญ่จนต้องหั่นสองครับนี่ อืมหอมมาก อืมกุ้งโคตรดีเลยเด้งโคตรนะครับแล้วหวานเจี๊ยบเลยเดี๋ยวฟังเสียงนะ สุดยอด เนี่ยดูหางครับตัวเบอเริ่มเลย อืมแล้วฉ่ำครับฉ่ำน้ำมากเป็นความสุขกำลังดีเลย เมื่อกี้กัดกุ้งไปแกแบบน้ำหวานของกุ้งอ่ะมันออกมาเลยอร่อยมาก อุ้ย อืมเนี่ย ไข่ดาวก็เจียวดีครับขอบเป็นสีน้ำตาลนะ เขาไม่ได้ทำแบบกะโหลกกะลาแล้วเนี่ยดูครับเนี่ย นี่ครับแล้วก็ใส่เครื่องเข้าไป เติมหมึกนิดหน่อยหมูกรอบนิดนึงโอ้โห อืมความทนทำนี้ใส่เข้าไปครับ อืม ยอด โคตรอร่อยเลย อืม รสเขาถึงเครื่องมากเลยว่ะแก อืมอร่อย กระเทียมพริกอะไรมีครบเลยครับอืมหอม อืมมาแล้วก็เอาอืม อืมเป็นการกินหมูกรอบที่สะใจมาก อร่อยครับอร่อยมากจริงๆ ใครมาเกาะช้างครับต้องแวะนะผมว่าร้านนี้โอเคเลยเยี่ยม ไม่แปลกเลยที่แบบจะเป็นแบบร้านที่ดังขึ้นมาในเกาะช้างเลยครับโอเค อร่อยทั้งทะเลแล้วก็ทั้งบกเขาเลยครับ สุดยอด โอ้ จะบอกว่าผมกินจนท้อนะครับ ตักยังไงก็ไม่หมดดูดิเนี่ยตักข้าวเต็มไปหมดเลยครับโอ้ย เหลือพวกกรอบไปเต็มเลยกุ้งอีกหมึกอีก โอ้โห คุ้มในคุ้มเลยครับอันเนี้ยได้เที่ยวด้วยได้กินของอร่อยด้วยแล้วก็ได้ราคาประหยัดด้วยครับยอด กินจนเหนื่อย <laughs> ให้เยอะมากเลย จะดูดิ นี่เขาว่าเขากินไปเยอะแล้วนะ ยังเหลือขนาดเนี้ยโอ้ กินจนท้ออ่ะมันเป็นแบบนี้นี่เอง นี่ของคุณอาจะหมดแล้ว เมื่อกี้เขาแบ่งข้าวผมมานะ เป็นไงหมูสู้ไม่สู้ ให้แบบเนี้ยทุกชิ้นอ่ะ อืม เป็นไร เป็นไร ดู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  โอ้โหกว่าจะหมดครับ เหงื่อแตก แล้วก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ จานนี้นะครับในที่สุดก็พิชิตมันได้แล้ว สรุปอีกทีนะครับก็คือถือว่าอร่อยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่แบบร้านเขาเป็นกันเองอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้แบบคนเยอะผมเห็นมีทั้งแบบไทยทั้งเทศเลยนะฝรั่งเงี้ยเกาหลีก็มานะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่ผมเข้ามาในร้านคุยกับป้าแกเมื่อกี้ให้ความรู้สึกแบบพลังบวกอะเออแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ คนก็เลยแบบแห่เข้ามาเนาะแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตร้านนี้จะดังเข้าไปอีกด้วยดังดังเยอะเลยอะไอหมูโอเคปะสำหรับร้านนี้ โอเคเลยใช่ปะ เนี่ยครับผมก็โอเคครับผมงั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ Mister four To go ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้ อี พี หน้าผมจะไปไหนยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ วันนี้ผมและอุ้ยลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Mister four To go.
อร่อยมาก เก็บตังค์ด้วยครับ
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบแล้วครับ คะน้าหมูกรอบที่จานเท่าไหร่ครับ
จานละหกสิบแต่ของตัวเองพิเศษแปดสิบจ้ะ
หกสิบบาท โอ้โหของผมแปดสิบแม่เจ้า ขอบคุณครับ
มีน้ำเปล่าขวดนึงนะคะ
เออมีน้ำเปล่าขวดหนึ่งด้วยครับ
ร้อยแปดอ่าเมื่อกี้เท่าไหร่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาท
อร่อยมากๆเลยครับ สุดยอด ขอบคุณนะครับ
ครับผม